อ๋อ พี่บีมกับพี่ออยครับเห็นในคลิปของเราจะมีการรีวิวอันนี้บ่อยๆทำไมถึงตัดสินใจเลือก coway ครับสำหรับครอบครัวเราครับ
อ๋อคือตอนแรกเลยนะเอาเห็นเพื่อนใช้
ก็ อืม
เห็นเพื่อนใช้ก่อนเลย แล้วก็เขาก็จะถ่ายรูปมาว่าเขาจัดบ้านเขาซื้อบ้านใหม่ แล้วเขาก็จัดบ้านใหม่ถ่ายรูปมาตรงที่เป็น pantry อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าสวยดีอะเรียบร้อย มันดูแบบบ้านมันเรียบร้อย ดูเป็นระเบียบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันเหมือนเป็นเป็นเฟอร์นิเจอร์อีกหนึ่งชิ้นในห้องครัว
โอ้
หรือว่าในมุมใดมุมหนึ่งของบ้านอะไรเงี้ย ก็เก็บไว้ในใจ เพราะว่าจริงๆบ้านเราก็คือไม่ได้ไม่ได้มีแผนที่จะซื้อ
อืมอืม
แต่นี้พออยู่ไปอยู่มาบีม ไปยังไงไม่รู้ซับมาเอามาไว้ที่บ้าน พอออยใช้ก็แบบอุ๊ยดีจริงอย่างที่เขาว่า เพราะว่าเพื่อนเรามันก็จะพูดแบบ แล้วก็จะมีคอมเมนต์ที่ตอบมาว่าใช้อยู่ใช้อยู่ดีจริงดีจริงอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
เราก็เหมือนโดนหลอนมาเนอะพอเรามาใช้เออดีจริง
โดนหลอนมา
เขาเรียกว่าโดนตกโดนตก
ใช่ โดนตกมา
โดนตกโดนตกมา
แล้วพอใช้แล้วก็เออถูกใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับสำหรับ coway ดูแลเรื่องน้ำยังไงกับครอบครัวเราบ้างครับ
ก็น้ำดื่มทั้งหมดน้ำอุปโภคทั้งทุกอย่างก็คือใช้เป็นของ coway ดูแลหมดนะครับก็
ตั้งแต่ชงนม
จริงๆคือ เออตั้งแต่ชงนมเลยคือถ้าเบื่อเครื่องเก่าเนี่ยลูกเรายังกินพวกนมนมผงอะไรอย่างเงี้
เออ
ใช่เขาจะมีตั้งอุณหภูมิได้
ยอยู่เขายัง ใช่
มันก็ง่ายเลยว่าเรากดอุณหภูมิสี่สิบ สี่สิบองศาชง
อ่า
นม
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่จำเป็นมันไม่งั้นเราก็ต้องไปรออุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าสมมติว่าใช้นมแม่อย่างงี้ใช่ไหมคะเอาลงมาปุ๊บแล้วก็ เทน้ำลงมาอุ่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากแล้วก็ออยชอบอีกอันนึงก็คืออุณหภูมิน้ำเย็นเขาว่ามันเย็นกำลังดีมันกำลังอร่อยเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่น้ำ
อืม อ่า
จำมา
แข็งก็แบบทานดีมาก
ครับ
อ้าวมาเหรอครับหนู
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นลูก
อ่า
ใจเย็นเย็น
ไม่ได้ไม่
แล้วเรามีเราเมียนี่ให้อ่ะ
ไม่
เดี๋ยวนะ จะมา
พี่พี่มีสเปซให้
เอาแท่นมาซะแล้ว
แต่เดี๋ยวอาจจะต้องเลื่อนกลับแน่ๆถ้า
อ่าหนูจะมา
พี่บีมได้ไหมครับ
ไม่นาน
อ่าได้
อาบี
ไม่ต้องสวัสดีครับสิลูกสวัสดีครับ
เออ
โอเค
ยกมือสวัสดีครับ
อ่าอ่า
อ่า
อ่าไม่ใช่อย่างนี้สวัสดีครับดีๆ
เดี๋ยวแล้ว ไทยรัฐจะได้ไหมครับเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ได้ได้ครับพี่ไทยรัฐได้
ไม่ต้องตะโกน
ได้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 
อ่ะพี่บีม อ่า
สวัสดีครับดีๆลูก
เอาสวัสดีพี่พี่ก่อนก็ได้ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทุกคนก่อนไม่เอาไม่งั้นไม่ให้อยู่เลยนะลูก
เออ น้องพี่สวัสดีครับ ไม่เอาไม่จับไม่จับ
ไม่เอาลูกไม่ทำแบบนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เออ
เออต้องอย่างนี้
อ่ะมามีพันให้
โอ้ยโดนน้องน้อง
พูดเรื่อง coway กันต่อดีกว่านะลูกนะ
อ่า
เดี๋ยวอุ้ย
โอเบวะ
คือ
ไม่เอาไม่เตะ
เมื่อกี้เราไปถึง
โอเบวะ
อุณหภูมิน้ำและบริการหลังการขาย
โอเบวะ
อ่ะเพราะว่าน้องพีออกไปก่อนดีกว่าไหมครับ
ใช่อ่ะ
อ่าครับ
อ่ะน้องพี bye bye พี่แล้วไปกับไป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 รับไปไปสวัสดี
น้องพีบ๊ายบายป่ะ สวัสดีครับอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายครับได้
โอเคได้ลูก
เอา bye bye อ่ะเบาๆน้องพีน้องพีเบาๆ
ได้ได้ ไป
อัน control
อ่ะสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
coway ว้าว
ก็บ๊ายบาย
เออ
เอาแท่นออกเลยไหมครับหรือว่า
เอาแท่นว้าวออกไป
น้องจะไม่มา
เอาแท่นออก
ได้ได้ครับพี่เขาจะได้ขายไอ้นี่เขาเอาแท่นออกให้หน่อยครับ
ยังไงฮะ จะให้ผมยกผมก็เกรงใจอ่ะ
เพราะว่าใช่แต่ได้ไหม
ผมยกก็ได้อ่ะ
โยน
อุ้ย
พี่บีมยกเองเลยพี่บีมพอแล้วครับ
เป็นทุกอย่างให้คุณแล้วอ่า ได้เลย
อ่ะเมื่อกี้ต่อ
อ่า
เมื่อกี้ต่อ coway แบบว่า
เรื่องบริการ
อ่ะ
ช่วย
บริการ
บริการก็คือคุณโคดี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาให้บริการเราทุกสี่เดือนเนี่ยชื่อจะเรียกว่าโคดี้เขาจะมีการแบบโทรมานัดหมายเออจะถึงกำหนดที่จะล้างไส้กรองแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เข้ามาดูแลบำรุงรักษาอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งบางทีเราลืมไปแล้ว
อืม
เขาก็โทรมาแบบอ้าวสี่เดือนแล้วเราทำไมเร็วจังอะไรเงี้ย
ใช่
เขาก็จะเข้ามาดูแลให้แล้วก็ทำงานแบบเรียบร้อยเป็นระเบียบ เงียบๆบางทีมาเมื่อไหร่กลับไปแล้วยังไม่รู้เลย
<laughs> อันนี้เกิดขึ้นเลยอะ
เออเหมือนเขาแบบแอบมาแล้วก็แอบออกไปอะไรเงี้ยเงียบๆก็แบบน่ารัก
ใช่ครับ โอเค อืม
อืม
ก็เรียกว่าแบบว่า ต้องบอกว่าบริชอบบริการอะไรแบบนี้เพราะว่ามันมันทำให้บางทีเราก็ลืมเนาะใน
ใช่ลืม
อ่าอ่ะโอเคครับ
ได้ครับเห็นตั้งให้เขาหน่อยครับสำหรับราคาเห็นว่าเหมาะกับทุกบ้านทุกวัย
ใช่
ใช
สามารถจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
่
ใช่ ราคาก็สบายๆนะคะ ก็คืออย่างอย่างเครื่องที่ออยใช้อยู่คือ My Ice นะคะ เขาก็มีค่าบริการเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทอันนี้ก็คือ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ได้เครื่องมาตั้งที่บ้าน แล้วก็มีคุณโคดี้มาคอยบริการทุกสี่เดือน
อืม
ก็คือครบจบเลย
ใช่
เราไม่จำเป็นต้องไปนั่งนับวัน ไปซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็คือออยคิดว่ามันตอบโจทย์บ้านเรา เพราะว่าบ้านเราอยู่กันหลายคน
ใช่ ใช่
แต่ถ้าสำหรับคนที่อยู่คนเดียวหรือว่ามีสมาชิกในครอบครัวน้อยอย่างเงี้ยเขาก็จะมีรุ่นที่มันรองรองลงมาที่มันเล็กลงอะไรเงี้ยค่ะราคาก็จะย่อมเดา
ใช่แล้วราคาก็จะย่อมเยาลงมา
ได้ครับ
ใช่
ก็คือเหมาะกับทุกบ้านแหละครับ
ครับอ่ะพี่บีมช่วยเชิญชวนอีกนิดนึงเลยครับ
ใช่
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะครับครอบครัว coway นะครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าเผื่อใช้แล้วเนี่ยผมว่าทุกคนจะติดใจแน่นอน น้ำกับกับคนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าเราขาดไม่ได้นะแล้วเราก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้กับครอบครัวนะครับผมและอย่างที่บอกก็คือบริการเขาเนี่ยครอบคลุมทุกอย่างเลยเอ่อเรื่องเรื่องความต้องจำเรื่องการบริการต้องเปลี่ยนไส้กรองหรือว่าแบบความสะดวกสบายเนี่ยคือเรียกว่าครบจบในตัวเดียวครับผม
ครับ
ตัดปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับน้ำไปได้เลยอะครับ
ใช่ค่ะ เอาเวลาไปตบตีกับลูกดีกว่าค่ะ
โอเคครับ
ใช่ครับ
อ่ะพี่ออยกับพี่บีมครับขออนุญาตเข้าเรื่องเลยครับกับ
เอาเลยครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเราได้มีการไลฟ์ไปแล้วกับที่หลายๆคน
อ่า ไอ้ไลน์ที่คนตัดไปอ่ะมันเป็นเรื่องก่อน
อ้าวเห
ใช่ใช
ใช
รอแต่พวกเรายังไม่ได้พูดหรือชี้แจงที่ไหนเลยใช่ไหม
่ อัน่นั้นมันเป็นคลิป YouTube ยังไม่เคยพูด
ไม่เคยพูดเลย
อ่ะพี่ออยพี่ออยกับพี่บีม
อันนั้นเป็นคลิป YouTube ที่แบบว่าเราทำ มาก่อนที่จะมีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือ มันก็ถือเราก็ถือว่ามันเป็น เหตุการณ์ที่ทำให้เราได้ถือมาสอนเด็กๆ
อืม
อ่า ถือว่าเป็นโอกาสได้แบบอ่ะหนูเห็นไหมมันเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เรื่องการแชร์กันเงี้ย คือเราสอนลูกอยู่แล้วตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เขาเป็นเด็กๆ ก็พูดเรื่องการแชร์กัน
ครับ
ของเล่นทุกอย่างเวลาไปถึงบ้านเนี่ย
อืม
ก็จะกองไว้ตรงกลางบางทีสิ่งที่เขาเล่นอยู่ที่เราเห็นว่าเขาแบบจับตอนที่เขาเพิ่งได้มา
อืม
ครับ
สุดท้ายเขาก็ไม่เอาแล้วเขาก็ไปเล่นอีกอันหนึ่งที่พี่เขาเคยได้หรือที่น้องเขาเคยได้อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็แบบสุดท้ายมันก็จะรวมกันอยู่ตรงนั้น
ใช่
ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ถือว่าโอเคเป็นโอกาสที่เราได้สอนลูก เป็นในในแบบสถานการณ์ต่างๆ
ตัวพี่บีมเองค่อนข้างที่จะ sensitive กับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้วกับเรื่องดราม่าอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์นี้
ก็ เราก็มาแก้ไขด้วยวิธีวิธีการของเราเองนะครับผมก็มีการพูดคุยกันภายในแหละว่าตอนนี้เราจะทำยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยวิธีการรับมือของเราก็ คือถ้าเกิด เกิดเรื่องที่มีคนถกเถียงกันเราก็ต้องเอามาคิดอยู่แล้วครับว่าว่าว่าเราสามารถแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นได้บ้างหรือทำให้ให้ ให้คนมองเข้ามาเป็นคือ สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าผมสามารถจัดการเรื่องภายในบ้านได้อย่างอย่างดีมากอยู่แล้วแต่ว่าเวลามีคนพูดเข้ามาเราก็เออหรือว่าตรงนี้เราลืมไปหรือเปล่าหรือว่าตรงนู้นเราคือเราก็ไปปรับแก้อะไรของเรานะครับผมซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ไม่ต้องมาบอกแหละว่าว่าว่าเราทำอะไรไปบ้างวิธีการมันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าเราก็มีการพูดคุยกันแหละครับผม
วิธีการใช่
ครับกับเรื่องนี้หลายคนมองว่าเราคิดดูไม่เท่ากันแต่จริงๆแล้วเราเวลาได้ของมาอะไรเงี้ยเราเอามาแชร์รวมกันเงี้ยเราจะมีวิธีการทำความเข้าใจกับพวกเหล่าแฟนคลับยังไงบ้างครับในการให้ของอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือออยก็ไม่อยากที่จะไปบอกเขาว่า จะต้องแบบเหมือนกันเท่ากันหน้าตาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆแล้ว มันมันเป็นสิทธิ์ของคนให้
อืม
อืม
เออแต่ว่าเราก็ใช้โอกาสนี้แหละในการสอนลูกๆอย่างเงี้ยคือ จะพูดยังไงดีล่ะคือในบ้านเราอ่ะมันมันเท่าเทียมกันออยคิดว่าในบ้านอ่ะมันฟูจนล้นแล้วแหละ
อืม
เออ
ฉะนั้นอ่ะออยคิดว่าในบ้านสำคัญกว่าถ้าสมมติในบ้านเรามีมีให้ให้ทุกอย่างสิทธิ์หรือว่าความยุติธรรมเท่ากันอ่ะ
อืม
ออยคิดว่ามันก็จะเป็นเกราะป้องกันลูกที่เวลาไปเผชิญกับข้างนอกอยู่แล้วฉะนั้นออยคิดว่า
อืม
คนข้างนอกจะไม่เท่ากันมันไม่น่าจะกระทบใจลูกมากเราก็สอนเอาเราก็ใช้โอกาสนี้ในการสอนไป
ครับ
แต่ว่าในบ้านเราแข็งแรงออยก็คิดว่าตรงนี้น่าจะเพียงพอ
แล้วพี่ออยได้ถามน้องไหมครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าน้องแบบมีสีหน้าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยณตอน moment นั้นเนี่ยหลังที่เกิดเรื่องเนี่ยได้ถามไหมครับ
อ่า ก็ถามนะจำไม่เขาจำไม่ได้แล้ว
เออเด็กอะเนาะ
อ่า
เขาจำไม่ได้แล้วคือเขาแบบ ฮะ อะไรหมามี
<laughs> เกิดเรื่องอะไรขึ้นเห
เออ
เออฮะอะไรหมามี
รออะไรอย่างเงี้ยอ่า
ล่มไงลูกฮะ
ผมคิดว่าจริงๆถ้าเผื่อจะไปถามเขาว่าแบบ
ครับ
เรื่องเงินมูลค่าของเงินคืออะไรผมว่าเขาก็ยังไม่รู้เรื่องหรอกครับ
อืม
ไม่รู้เรื่อง
อย่างพี่ธีเนี่ยสมมุติว่าถ้าให้เขาเลือกระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงิน
อืม
ที่เป็นแบงค์เขาก็คงชอบสีน้ำเงินมากกว่าอะไรเงี้ย่แต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้ใหญ่เราก็คงบอกเขาชอบสีเทาลูก
ใช
เออ
<laughs>
คือ มัน subjective อะมันแบบเป็นอะไรที่แบบ
เออ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเออเรามันมันคือเด็กๆมากๆใช่
มันแล้วแต่มันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะมันจะมีความคิดเห็นที่มันแบบหลากหลายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าถ้าถ้ามุมไหนที่เราเห็นแล้วมันเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็เอามาดูแลเอา
ครับ
ใช่
มามาปรับปรุงอะไรเงี้ย
คืออยากบอกว่าเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำมันเลยเลย
ใช่
เลยติดเลยเราไม่ได้แบบว่าอยู่เฉยเราก็มีการแบบว่าแก้ไขปัญหาที่
เออ ใช่
ที่ ภายในบ้านเราแหละว่าว่าเอ้ย คนมองแบบนี้มันเพราะอะไรมันมันเกิดจากอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ
ใช่
แล้วพวกพี่ๆรับมือกันยังไงอะครับกับ
ก็
drama ที่แบบหลายๆคนช่วยสอนเลี้ยงลูกเราเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมันเหมือนชินมากกว่าเพราะว่าเราเจอมาตั้งแต่แบบสี่ปีแล้วเนาะ
อืมเออ <chuckles>
คือแรกๆอ่ะถ้าย้อนกลับไปสี่ปีอ่ะเราก็เครียดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้คนที่มาแสดงออกหรือว่ามา
เออ
มาพูดอะไรเยอะอะไรเงี้ยเราก็เก็บตรงไหนที่มีประโยชน์ก็เอามาปรับปรุงเพราะว่าเราก็เป็นแม่มือใหม่
อืม ใช่
ก็หลายๆคนที่มาคอมเมนต์เขาก็ เขาก็หวังดีแหละจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เอามุมที่หวังดีเอามุมที่เป็นประโยชน์อะมาปรับให้มันเข้ากับเรามันมันก็เหมือนของออยอะค่ะเวลาคนเขาเห็นว่าบ้านเราอะเขาจะคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวจะได้เราเป็นตัวอย่างในการเลี้ยงลูกอะไรต่างๆเงี้ย
อืม
เขาก็ เขาก็จะมีมุมที่เขาชอบที่เราเลี้ยงในแบบนี้เขาก็จะไปปรับใช้ของเขาเขาคงไม่ได้ยกของเราไปร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
ก็คิดว่าเหมือนเป็นการแชร์กันมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ถ้าอะไรที่มันดู
ใช่
negative มากบางทีเราก็ ผ่านไป
เราก็ผ่านไปเพราะว่า
ใช่
แต่มันกระทบไหม
อะไรนะ
มันกระทบจิตใจคุณพี่นะเพราะอยากได้ยินเซรามิกมากเลย
ถ้าแรกๆนะออยอมรับ
อ๋อแรก
เออแต่
ว่า
แรกแรกแรกเราก็
ว่าแต่
กระทบ
กระทบอยู่แล้วแต่ว่า ก็พอผ่านไปเรื่อยๆมันก็
มันเราเราเข้าใจอ่ะ
ก็คือ คืออย่างที่บอกว่าว่าเวลาสมมุติเขาพูดมาเราก็มาคิดคิดเสร็จแล้วเราก็สุดท้ายละเราเป็นคนที่อยู่กับลูกไงเราเป็นคนที่รู้เราเป็นคนที่แบบทัชทัชกับเขาเรารู้ว่าแบบสิ่งที่เราทำเป็นไงแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเราพูดคุยกับเขาเรานอนกับเขาทุกวันอ่ะคุยกับเขาตื่นเช้าไปส่งเขาแต่เช้าทุกวันคุยกับเขาทุกวันว่าเรื่องเป็นยังไงตอนเขาเลิกเรียนเสร็จเรารับกลับมา
ใช่
เออ
อยู่กับเขาทั้งวัน
ใช่
ผมอยู่กับเขามากกว่าทุกคนที่แบบว่า <laughs> เออแต่ว่าเพราะฉะนั้นอ่ะเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ คุณก็ไม่ได้แบบมามามาคนที่แบบว่าคอมเมนต์อะไรที่มัน
เออ
จริงๆก็คือแบบว่า
ไม่ดีนะ
ขอให้ไว้ใจได้เลยกับความเอาใจใส่ที่เรามีให้กับลูกๆอะไรเงี้ยคือ
อืมไว้ใจได้เลย
ออยออยมีลูกคือออยออยพูดส่วนตัวเลยนะคือออยอ่ะตั้งใจเลี้ยงลูกมาก คือออยมีเป้าหมายในการเลี้ยงเขาแต่ไม่ใช่เป้าหมายแบบว่าฉันจะต้องให้เธอเป็นด็อกเตอร์นะเธอจะต้องจบมาทำงานแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยไม่เลยนะคะคือออยเป้าหมายของออยคือออยอยากให้เขาเป็นคนดีอยากให้เขาแบบว่า
เออเออ
ดูแลตัวเองได้
ดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แบบว่าเอาตัวรอดอย่างเงี้ยมันมัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงคืออยากให้เขาเป็นคนดีแหละ
ก็คือปรารถนาดีกับลูกทุกคนแหละ
ใช่
อย่างนี้ครับ
อืม
เหมือนว่าเราก็คือตั้งรับได้นะคะพี่บีมแบบ
ถือว่ารับมือได้
ไม่ว่าจะกี่ดราม่าอะไร
จริงๆถ้ามาถึงตรงนี้นะ
ก็ยังก็ยังรับมือได้ยังไม่คิดจะฟ้อง
ก็ได้
เออ
ใคร <laughs> ยังไม่คิดยังไม่คิดจะฟ้องใคร
เออไม่มี
เออมีมีมีไหมมีเก็บ
อ่า
คือบอกว่ามันต้อง
ไว้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
เป็นเรื่องไหนนะ
ไม่มีไม่มี
เลย
คะที่แบบ
ไม่มี
ก็คือแสดงว่าพ่อกับแม่ก็คือปล่อยผ่านแล้ว
ปล่อยผ่าน
ทุกอย่างก็แบบมันมันมัน
ก็ยังไม่รู้เราเราไม่อยากบอกในอนาคตนะว่าว่าว่า
เออ
มันเป็นยังไง ผมเอาจริงที่อยู่ในวงการมันสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบว่าเคยแบบว่าคุยกันเรื่องแบบว่าผมทนไม่ได้แล้วผมต้องเซฟเก็บไว้ไม่สุด
เออเออเออ
ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องลูกเป็นเรื่องเรื่องน้องเรื่องบิ๊ก
อ๋อ
เออพอมันคุย ใช่ไหมเธอจำได้ไหมที่เราอยู่
จำไม่ได้ละ
เออเขาว่าจำไม่ได้อะไรเงี้ย
<laughs> มันนานมันนานมันนาน เออ
ก็จะก็รู้สึกว่าแบบ
ก็คือเรื่องนั้นเรื่องเดียวที่ทำให้พี่บีรู้สึกว่าปีแตก
เออเรื่องเรื่องเนี้ย เออปีแต่เพราะว่าแบบมันบางทีมันก็เป็นเรื่องแบบ ความปรารถนาดีที่เรามีให้กับสิ่งสิ่งหนึ่งแต่ว่าคนอื่นไม่ได้มองแบบนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือผมเข้าใจแหละว่าทุกว่าทุกคนว่าทุกคนอยากอยากให้แบบครอบครัวเราอ่ะมันมันดีมันสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราก็พยายามทำอยู่ครับแล้วก็ เรารักลูก
อืม
แน่นอนอ่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยเรื่องนี้แล้วเรารักเท่าเทียมกันด้วยผมกล้าบอก
ครอบครัวครอบครัวเรามีคิดไหมครับแบบว่าตัดปัญหาเลยไม่เอาน้องออกงานอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเพื่อจะได้ไม่มีดราม่าเกิดขึ้นอะไรมีความคิดนั้นแวบๆมาไหม
ไม่คือถ้าถ้าจะไม่ออกงานคือลูกไม่อยากทำ
ไม่
เออ
อ๋อ
เออจะไม่ได้เกี่ยวกับว่ากลัวว่าจะเป็นดราม่าคือออยรู้สึกว่า มันมันเป็นหนึ่งในประสบประสบการณ์ของเขาแล้วก็เป็นโอกาสที่แบบว่าลูกค้าจะมอบให้อย่างวันนี้ที่เรามาก็คือ
อืม
coway ก็ไว้วางใจบ้านเราให้แบบว่ามาเป็นตัวแทนของผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
ถ้าเด็กยัง happy อยู่อย่างที่เห็นเมื่อกี้คือลิงโลดอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังทำได้
เออ แสดงว่าทุกงานพี่ออยกับพี่บีมจะถามน้องก่อนเลยว่าอยากมาไหมลูกอะไรอย่างนี้เลยไหมครับ
ถามทุกเช้าเลย <laughs> วันนี้พ่อพ่อจะไปทำงานนะอยากมาด้วยไหมอะไรเงี้ย
เออ มีการทำข้อตกลงกันไหมครับ
ตกลงตลอดค่ะแต่ไม่เคยฉีกสัญญาตลอด
คือแลกเปลี่ยนสิ่งของ
ขึ้นไปอ่ะร้องเพลงเพื่อพ่อนะ
เออเออ
อะไรเงี้ย
ได้เลยอย่างงี้ได้เลยตอนกลางคืนเดี๋ยวพรุ่งนี้หม่ามีกับพ่อพ่อจะไปทำงานนะหนูอยากไปไหมถ้าไม่ไปบอกได้นะลูกเดี๋ยว
ได้เลย
เออเออเออ
หนูก็อยู่บ้านกับป้านุชได้อยู่กับเบบีนะไม่เอาจะไปด้วย
อืม
แต่ถ้าไปอ่ะถ่ายรูปนะลูกโอเค
อืมแต่พี่ออยจะชินแต่คนเนี้ยจะดูมีกังวลอยู่บนเวทีตลอด
ไม่แต่ว่าถึงพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็อยากจะบอกว่ามันก็คงจะมีสักวันหนึ่งที่เขาบอกว่าเอ้ยไม่อยากมาแล้วแต่ถึงวันนั้นน่ะเราก็คงจะ
อืม ครับ
อาจจะไม่ได้เจอกันนะอ่าอย่างงั้นก็ก็พูดตรงนี้
อ่า
ใช่
ได้ครับ
ถือว่าเอาอยู่เนาะสำหรับ
เอาอยู่เอาอยู่
อืม
ก็เอางี้แล้วกันขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่คอมเมนต์เข้ามา เอ่อทั้งให้กำลังใจนะแล้วก็ทั้งแบบว่าเออมีมุมแนะนำใดๆเข้ามาสิ่งที่สิ่งที่เราคิดว่าเราควรจะปรับปรุงอ่ะเราก็ปรับไม่ไม่ใช่ว่าเราอยู่เฉยๆเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เราก็รับฟังความคิดเห็นแต่ว่าอะไรที่มันแบบคอมเมนต์แรงเกินไปแล้วก็เลยลามปามอะไรเงี้ยเราก็บางอันเราก็ต้องบล็อกไปแล้วก็เราเราก็คงต้องมองข้ามไปอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
แนะนำติชม ใช่
อยู่ คืออยู่ในวงการนี้มานานมันไม่ได้มีคนรักเราไปหมดทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยทุกคนก็ทุกคนก็มอง
ในมุมต่างๆแหละ
เออในมุมต่างๆแหละมันก็เข้าใจ
คือ คือณตอนนี้จัดวิธีการเป็นบล็อกก่อนสำหรับคนที่เข้ามาคอมเมนต์รุนแรงใช่ไหมครับแต่ยังไม่มีการเก็บหลักฐานเพื่อจะฟ้องร้องดำเนินคดีสำหรับตัวครอบครัว
อ๋อไม่มี
อ๋อยังยังยังไม่มี <laughs> นี่ใช้คำว่ายัง
บล็อกไปเยอะไหมอะครับแบบมีแบบ
ไม่เยอะหรอกค่ะคือส่วนใหญ่ก็คือถ้าสมมติว่าเขาจั่วหัวมาแล้วมันเป็นการทะเลาะกันลงไปยาวๆอะไรเงี้ย
ไม่อืม อืม
เอออันนี้เราอาจจะต้องแบบตัด
ก็จะลบส่วนใหญ่
ตัดต้นลมไปเพราะว่ามันมันจะกลายเป็นว่าคนเข้ามาทะเลาะกัน
อืม
ใช่เราไม่อยากให้เขาเข้ามาถกเถียงกันน่ะ
ไม่ไม่กลายเป็นชนวน
ใช
ใช่แล้ว
่
ดูแล้วเครียดอ่ะผมอยากให้ดูครอบครัวเราแล้วแบบมีความสุขมากกว่า
เออ
happy
ใช่ โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ